สวัสดีครับ GETZHOP รีวิวและนี่ก็คือเตียงตัวใหม่ที่ร้านนำมาจำหน่ายเป็นโครงเตียงรุ่นล่าสุดนะครับ ชื่อรุ่นว่า เตียงเหล็ก 2 ชั้น 3.5 ฟุต ซิ้วเสาเหลี่ยม 2 นิ้วระแนง Thaibull รุ่น SSTSIL2F-0141-105 โอ้โหยาวมากชื่อรุ่นนะ ก็คือ ที่บอกไปเมื่อกี้มันเป็นรายละเอียดของเตียงตัวนี้แบบแทบจะทุกอย่างเลยเนาะ เตียงเหล็ก2ชั้นอันนี้นี่เป็นเตียงที่ทำมาจากเหล็ก2ชั้น 3.5 ฟุตก็คือความกว้างของมันเสานี่เป็นเสาเหลี่ยม ที่เราต้องบอกไอ้แบบเนี้ยเพราะว่ามันเสากลมก็มีนะบางรุ่นเป็นเสากลมนะครับแล้วก็2นิ้ว ก็คือขนาดความหนาของเสา2นิ้วเนาะแล้วก็ระแนงก็คือไอ้ส่วนที่รองรับน้ำหนักเนี่ยมันเป็นระแนงคือหมายความว่าไม่ต้องใช้แผ่นไม้รอง เอาเบาะวางใช้ได้เลยนะ แล้วก็ Thaibull รุ่น SST SIL 2F 0141-105 เนี่ยอันนี้ก็บอกว่าเป็นชื่อรุ่นของมันคือซิว2ชั้น สูงจากพื้นถึงตรงเนี้ย141เซนติเมตรแล้วก็กว้าง105คือ105เซนติเมตรตัว R คือระแนง ถ้าเราดูจากชื่อรุ่นเนี่ยเราก็จะรู้ถึงคุณสมบัติโดยทั่วๆไปของเตียงนี้เลยนะ เมื่อกี้ขนาดเนี่ยเราบอกว่ามันกว้าง105เซนติเมตรใช่ไหมสูงจากพื้นถึงตรงนี้คือ141เซน เรามาวัดขนาดดูว่าจริงอย่างที่กล่าวอ้างหรือเปล่านะฮะเอาสูงกันเลยสูงจากพื้น142เซน แล้วถ้าจากพื้นถึงชั้นแรก32กว้างอ่ะ105 108ชัดๆเราจะเห็นได้ว่า ขนาดจากพื้นไปถึงชั้นแรก32จากพื้นไปถึงชั้น2 141และความกว้างของตัวเฟรมเนี่ยมันคือ108เซนติเมตรเนาะ เวลาที่เรารู้ขนาดแล้วเนี่ยขนาดมันบอกอะไรเราเพื่ออะไรนะ นี่คือเตียงเดี่ยว หมายความว่าเราสามารถซื้อเบาะที่มันมีขนาดความกว้าง3 ฟุตครึ่งตามท้องตลาด เอามาสามารถวางบนเตียง ที่เป็นเฟรมอันเนี้ยได้เลยนะครับ คือแน่นอนแหละว่ามันกว้าง108เนาะไม่ใช่105เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็น105เนี่ยเราไปซื้อเบาะ105มาวาง มันก็จะพอดีไปอย่างนี้ซึ่ง มันก็คงจะไม่เหมาะเนาะ ไอตัวเฟรมไอตัวโครงเตียงเนี่ยมันก็อาจจะต้องกว้างกว่าเบาะสักนิดหน่อยนะอันนี้เขาก็ออกแบบมาเป็นประมาณ108เซนซึ่งก็โอเคนะครับ ส่วนเรื่องของความสูงเนี่ยถ้าสมมติว่าเราคิดว่าจากชั้นพื้นไปถึงชั้น1เนี่ย32เซน แล้วยังไงต่อ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ เตียงเนี่ยมันมีความสูงจากพื้นสัก50เซนก็หมายความว่าเราอาจจะต้องเลือกซื้อเบาะที่มันมีความสูงสัก20เซนเนาะ ร้านก็มีจำหน่ายด้วยนะเบาะที่อาจจะสูงสัก20เซนแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ถูกใจรุ่นไหนที่ร้านมีเนี่ยก็สามารถไปซื้อตามท้องตลาดได้ที่สูง20เซนนะเราก็สามารถเลือกขนาดความสูงแบบที่เราต้องการได้ ถ้าเราอยากได้สูงแค่สัก40หรือ45เนี่ยเราก็ไปเลือกซื้อเบาะที่มันมีความหนาแค่15เซนอย่างนี้ก็ได้ก็คือเราสามารถเลือกความสูงของเบาะได้เองเนาะจากขนาดความสูงของเตียงที่เราบอกไปแล้วเนี่ยคือสูง32เนาะ เราเนี่ยเลือกความสูงที่เราต้องการและเราก็หาเบาะขนาดความสูงที่มันเหมาะกับเตียง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ไอ้ส่วนที่ความสูงของชั้น2เนี่ยความสูงของชั้น2นี่เรารู้ไปทำไมนะว่ามันต้องสูงเท่าไหร่ คือถ้าสมมุติว่าบ้านของเราเนี่ยมันมี พื้นไปจนถึงเพดานเนี่ย อาจจะไม่สูงมาก บางทีถ้าสมมติว่าเราเลือกซื้อเบาะที่มันมีความสูงมากเกินไป สำหรับชั้น2อ่ะ มันอาจจะทำให้เวลาที่เรานั่ง หรือว่าเราขึ้นไปอ่ะมันจะไม่ถนัดมันจะติดมันจะไม่สะดวก นึกออกไหมฮะสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกซื้อเบาะสัก30เซนเนี่ย ก็อาจจะถึงตรงนี้เลยเนาะ ถึงไหม อันนี้คือประมาณเกือบ40ถ้าสมมติว่าเราซื้อเบาะที่มันมีความหนามากเกินไปเนี่ย หนึ่งก็คือว่า เสี่ยงตก เพราะว่า มันอาจจะสูงแบบไล่เลี่ยกันกับไอ้ที่กั้นมากเกินไป เนาะเรื่องที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปนั่งแล้วเนี่ยหัวเราอาจจะชน กำแพง ฝ้าเพดาน อะไรแบบเนี้ยได้เนาะ การที่เรารู้ขนาด ความสูงของตำแหน่งนี้และตำแหน่งนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเลือกเบาะที่เหมาะสม กับเตียงและการนอนของเราได้นั่นเองนะฮะ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องวัสดุกันบ้าง วัสดุง่าย วัสดุเนี่ยแน่นอนว่านี่มันเป็นเตียงเหล็ก มันก็มีเหล็ก แล้วก็พ่นสีฝุ่นสีขาวเนี่ย เนาะ แล้วเขาก็บอกว่าในสเปคในตามชื่อรุ่นเลยนะเขาบอกว่าเสาเนี่ยหนา2นิ้วอะไปดูสิเสา2นิ้วจริงไหม2นิ้ว รู้แล้ว2นิ้วแค่นั้นนะ ก็คือเป็นเตียงเหล็กพ่นสีฝุ่นเสาหนา2นิ้วนะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยมันเป็นแบบระแนงเนาะเป็นระแนงก็คือสามารถเอาเบาะไปวางได้เลยนั่นเองนะฮะ ก็วัสดุ เท่านี้แหละนะครับเพราะมันมีแค่นี้จริงๆนะแล้วก็ในส่วนต่อไปเป็นเรื่องของวิธีการใช้งาน นั่น นะฮะ ก็ วิธีใช้งานก็คือว่าไปหาซื้อเบาะมา แล้วเราก็นอนลงไปนะครับ ก็เป็นเท่านี้แหละสำหรับวิธีการใช้งานไม่มีอะไรมากกว่านี้ในส่วนต่อไป เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเรื่องสเปคอะไรพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเท่าไหร่เพราะว่า หลักๆเลยเนี่ยมันเป็นเตียงที่มันเป็นแค่โครงเหล็กอย่างเดียวอ่ะ มันก็ไม่น่าจะมีสเปคอะไรที่ ผิดแปลกจากรุ่นอื่นๆเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ส่วนของสรุปเนี่ยเราก็จะมาอธิบายว่า เราอ่ะ มีเตียง2ชั้นอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ เรามีโลตัสเนาะ เรามีโฟกัส เรามีอันนี้เป็นซิล แล้วก็อะไรไม่รู้ที่ไม่มีชื่อรุ่นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งหัวเตียงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นรุ่นซิลอันนี้คือ เอางี้ก่อนแล้วกันนะ เตียงแต่ละรุ่นเนี่ยที่มันต่างกันที่ไหนบ้างนะครับอาจจะเป็นเสากลมเสาเหลี่ยมนะหนึ่ง สองคือลักษณะของหัวเตียงเนี่ย ถ้าเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ไม่มีชื่อรุ่นนะ หน้าตามันจะคล้ายๆกับเวียนนา แต่ว่ามันจะไม่มีแท่นไม่มีคานข้างบนอันนี้ มันจะเป็นแบบแท่งเนี้ยและยาวขึ้นไปเลย ยาวขึ้นไปอย่างนี้เลย ก็คือไม่มีช่องเนี้ยว่าง่ายๆไม่มีช่องนี้ พอเป็นซิลเนี่ยหัวเตียงก็จะเป็นแบบนี้ ที่กั้นกันตกก็จะเป็นแบบนี้และมีบันไดที่เป็นแบบนี้ ถามว่ามันมีอะไรแตกต่างกันมากไหม ก็คือมีแค่นี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสเป็นซิล หรือเป็นรุ่นที่คล้ายๆกับเวียนนาแต่ไม่มีชื่อรุ่น SST 2F เฉยๆเนาะ มันก็จะต่างกันแค่นี้แหละ หัวเตียง กั้นกันตก กับบันไดนะ ส่วนวิธีการใช้งานอะไรต่างๆมันก็เหมือนกันเนาะ เราก็สามารถเลือก เบาะแบบที่เราต้องการ ขนาดความหนาเบาะอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็เอาไปใช้ จริงๆเตียง2ชั้นเนี่ยปกติแล้วอะ มันก็อาจจะเหมาะกับการที่เอาไปใช้ในสถานที่ที่อาจจะต้องรองรับคนจำนวนมากเนาะในพื้นที่จำกัดอย่างพวกหอพักนักศึกษาอย่างเงี้ยหรือว่าตามค่ายทหารนะข้อดีของการที่มันเป็นเตียง2ชั้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างอย่างแรกเลยก็คือ1ประหยัดพื้นที่อ่ะมันแน่อยู่แล้วนะครับอันนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นวัตถุประสงค์เพื่อว่าให้คนนอน2คน ให้คนนอน2คน จริงๆแล้วในบางกรณีอ่ะมันก็อาจจะคิดว่าเราก็ซื้อเตียงแบบ Queen Size ซึ่งมีความกว้างสัก150เซนติเมตรหรือว่า6ฟุตก็ได้ แต่ว่า บางทีอ่ะ ห้องอ่ะมันอาจจะไม่มีขนาดที่ใหญ่พอจะวางเตียงขนาด6ฟุตได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่มันเป็นเตียง6ฟุตอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกพื้นที่ของทุกบ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตียง2ชั้นมันก็เลยออกแบบมาเอาไว้สำหรับคนที่ต้องการ พื้นที่ใช้สอยประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะว่าถ้าเรามี คนที่ต้องการนอน เยอะๆในพื้นที่จำกัดเนาะ บางทีถ้าสมมติว่าเราจินตนาการว่าเป็นบ้าน บ้านปกติถ้าสมมติว่าชั้นล่างไม่มีห้องนอนและข้างบนเนี่ยมันเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องนอน แล้วก็มีห้อง master 1ห้องอย่างเงี้ยไอการที่เราจะเอาเตียง6ฟุตไปใส่ในห้องที่มันเป็นห้องเล็กอ่ะ มันจะทำให้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เลือกเป็นเตียง2ชั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบสำหรับบ้าน ที่มันมีห้องเล็ก แล้วต้องการคนนอนหลายๆคน อันนี้คือประโยชน์ของมันก็คือการใช้พื้นที่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เนาะ แน่นอนว่าอย่างพวกค่ายทหารอย่างเงี้ยก็เหมือนกันหอพักอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบเป็นเตียง2ชั้นแบบเนี้ยแล้วก็วางคู่กัน2ฝั่งก็จะใช้ประโยชน์ จากพื้นที่ได้สูงที่สุด นั่นเองนะก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ว่า เรามีเตียง2ชั้นอยู่หลายรุ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกี่รุ่นก็ตามเนี่ยฟังก์ชันในลักษณะ ของการใช้งานเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดเลย เว้นแต่ว่าหัวเตียง ที่กั้นกันตกแล้วก็บันไดอาจจะมีความแตกต่างกันความสูงอะไรขนาดอะไรต่างๆเนี่ย ก็มักจะเท่ากันเนาะ ถ้าเป็นรุ่นที่มันเป็นระแนงอ่ะก็คือรองรับน้ำหนักด้วยไอ้ตัวที่มันเป็นเหล็กก็จะไม่ต้องเอาแผ่นไม้มารองแต่รุ่นที่เป็นแผ่นไม้ก็จะเป็นโครงเหล็กที่ไม่ถี่เท่า แล้วก็จะต้องใช้แผ่นไม้รองก็เท่านี้นั่นเองนะฮะ ก็น่าจะได้คำตอบเนาะ สำหรับ เตียง2ชั้น ที่ถ้าทวนชื่อรุ่นก็ต้องเปิดอ่านเพราะจำไม่ได้จริงๆ Thaibull รุ่น SSTSIL2F-0141-105R ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม <laughs> แล้วก็ทนอ่านชื่อรุ่นฟังมา ทั้ง2ครั้งนะครับสำหรับวันนี้ หากว่าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ทักไลน์ได้ LINE @GETZHOP หรือว่าสั่งได้เลย www.getshop.com นะครับหรือว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม 0886257888 ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากว่าชื่นชอบวิดีโออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้า